เดี๋ยวเราจะเห็นภาพกันลองดูเล่นๆนะครับก็จะเป็นภาพของรูปภาพที่ไม่เหมือนกันเลย22ใบ หรือเรียกว่าไพ่ตั้งต้น หรือไพ่ชุดใหญ่ ทุกคนจะเรียกไพ่ชุดใหญ่ไพ่ชุดเล็กเอ๊ะเป็นยังไงเนาะขนาดไซส์เหรอใหญ่เล็กไม่ใช่ไพ่เหมือนกันทั้งกล่องแต่เพียงแต่ว่าไพ่นั้นเนี่ยไพ่ตั้งต้นที่เริ่มวาดมาชุดแรกเนี่ย22ใบนะครับถ้าท่านกลับไปดูใน Google นะครับหรือกลับไปดูใน YouTube นะท่านเห็นว่าเป็นไพ่เนี่ยมี22ใบเป็นไพ่ใหญ่ แล้วพอหลังจากที่มีไพ่ตั้งต้นปุ๊บก็จะมีไพ่รองลงมาคือลอกจากไพ่22ใบนี้ก็เป็น56ใบนะครับเดี๋ยวเราดูไพ่กันดีกว่านะครับก็ทีนี้ไพ่ที่ซ้ำๆเราจะจับแก๊กได้เดี๋ยวจะบอกแก๊กครับก็จะมีไพ่ผมก็เลยจินตนาการต่อไพ่วันนะคือไพ่กษัตริย์นะครับหรือเรียกว่าพระมหากษัตริย์นะครับขออนุญาตย่อไพ่กษัตริย์4ใบ ราชินี4ใบอัศวิน4ใบไพ่เด็กเหมือนกับที่ท่านอาจารย์ณัชชาพูดไพ่เด็ก4ใบ4 4 16อ้าว พอสังเกตไหมครับว่าอย่างละ4 4 4 4พอ4ใบปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาไม้ถ้วยเหรียญดาบไปวางสมมุติ ถ้าไพ่ใบนี้กษัตริย์นะครับจำไว้เลยถ้าไพ่ใครจับได้ไพ่พระมหากษัตริย์หรือขออนุญาตย่อเลยนะครับไพ่กษัตริย์นั้นเนี่ยพระมหากษัตริย์ต้องมีบัลลังก์นั่งเสมอนั่งเอียงซ้ายเอียงขวาไม่รู้ล่ะต้องจบต่างประเทศจบสูงต้องเป็นคนที่เกิดมาอยู่ในวงตระกูลสูงด้วยนะครับแล้วกษัตริย์นั้นเนี่ยนั่ง ทำไมต้อง4ใบ4ใบนั้นต้องถืออุปกรณ์ด้วยไม่เหมือนกันกษัตริย์องค์ที่1ถือไม้ถือองค์ที่2ถือถ้วยกษัตริย์องค์ที่3ถือเหรียญองค์สุดท้ายถือดาบเห็นไหมอุปกรณ์เมื่อกี้ที่ท่านเริ่มจะพอเอ้ยลางๆแล้วไม้ถ้วยเหรียญดาบดังนั้นเนี่ย แล้วราชินีถืออะไรครับไม้ถ้วยเหรียญดาบ4ท่า4อาการเท่านั้นเองไม่ได้ยาก ถ้า กษัตริย์ถือไม้ส่งงานหนักทำงานจับงานถูกไหมครับถ้าจับงานความรักดีไหม ก็จะให้เวลากับความรักน้อยการทำมาหากินน้อยเรื่องของกำไรน้อยสังเกตไหมครับ งั้นก็กษัตริย์ถือถ้วยกษัตริย์นั้นชอบรักประชาชนมีความรักหรือว่าเกี่ยวกับอารมณ์สุนทรีกษัตริย์ถือเหรียญก็แสดงว่าชอบสะสมเงินทองแค่นี้ฮะแก๊กมันอยู่แค่นี้ที่ท่านดูไม้ถ้วยเหรียญดาบต่อไปครับ เสร็จแล้ว สุดท้ายเราที่3ไพ่ตระกูล1ถึง10ผมคิดเองนะฮะขออนุญาตรวบนิดนึงของผม ไม้ถ้วยเหรียญดาบหมายความว่า1ไม้1ถ้วย1เหรียญ1ดาบมี4ใบ2ไม้2ถ้วย2เหรียญ2ดาบ3ไม้3ถ้วย3เหรียญ3ดาบจนถึงสุดท้ายครับ10ไม้10ถ้วย10เหรียญ10ดาบ แล้วมันมาจากไหนครับมันมาจากไพ่ข้างบนไพ่ใหญ่ ต่อไปครับ ท่านจะเห็นภาพตรงนี้แหละครับท่านจะเห็นไพ่24 78ใบ เดี๋ยวนี้ครับถ้าลองดูเล่นๆครับอันนี้เนี่ยสังเกตไหมครับใบที่1นะครับใบที่1ขออนุญาตใช้คำว่าใบที่1ชายเจ้าสำราญ นะครับอันนี้ก็ ผู้วิเศษนะครับดูใบที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แถวบน12ใบ ช้าๆนะครับตาอย่างกับพริบง่ายมาก24ขอให้ท่านตั้งใจเรียน นะครับเดี๋ยวจะทำท่าให้ท่านดูแล้วท่านจะเข้าใจเลยจะบิ้วได้เลยนะครับต่อไปครับ4 3 12แล้วใช่ไหมครับแถวนี้มี4 4 4 12อ่ะง่ายสิเฮ้ยอาจารย์พูดคำว่า4ตลอดเลยอะต่อไปก็เหลือก็อีก4ใบข้างล่างนะครับพอไล่มา12นะ4 2 8 4 3 12 12ปุ๊บก็มาตรงนี้ครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22อ้าวแล้วตรงนี้มันฟันหลอไปไหนที่เป็นสีฟ้าเขาวาดไว้22ใบนี่เรียกว่าไพ่ชุดใหญ่ถ้าใครวรรณะสูงถ้าใครมีบุญบารมีหรือดวงดีจะจับได้ถ้า10ใบเนี่ยหยิบมาจากกองถ้าผมกรีดไพ่ปุ๊บคุณหยิบมาเนี่ยคุณจะได้ไม่ต่ำกว่า4ใบใน10ใบคือหมายความว่าคนนั้นน่ะ จะดวงดีแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะดวงดีมากหรือดวงดีน้อยก็ดูไพ่ครับ แล้วเสร็จแล้วคุณจะสังเกตไหมครับว่าดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ไพ่ให้ดู ชายเจ้าสำราญใบที่1ก็แสดงว่าเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยถ้าได้สามีอย่างนี้ยุ่งต่อไปครับ แต่ข้อดีของผู้ชายคนนี้ตรงไหนครับจุดสังเกตนะครับมีไพ่ดีไพ่เสียในตัวเองเดี๋ยวผมจะเอาสีแดงเขียวเหลืองแต้มแล้วท่านจะรู้เลยบอกว่าอ๋อรู้อย่างนี้เรียนตั้งนานแล้ว นะครับดูนะครับคุณเห็นชายคนนี้ไหมครับ หน้าผาอยู่ข้างหน้าเดินไปกำลังจะตกแล้วแต่ก็อะไรครับแต่ด้วยความที่ถ้าอย่างเงี้ยแล้วก็เสื่อผืนหมอนใบ ข้อเสียก็คือไม่รับผิดชอบอะไร ข้อดีคืออะไรครับถ้าคำถามเรื่องการเดินทางคุณดูนะครับคุณดูที่ปลายเท้าเห็นไหมครับกำลังเดินทางไพ่นี้จะเป็นไพ่เขียวทันทีเลยเห็นไหมฮะมันมีทั้งแดงทั้งเขียวในใบเดียวกันแล้วแต่คำถาม เช่นอาจารย์ขาหนูจะเดินทางไปต่างประเทศได้ไหมคะจับได้ไพ่ใบนี้ได้แน่นอน อ้าวอาจารย์แต่อาจารย์จินตนาการไพ่เป็นไพ่ไม่ดีเดี๋ยวไปดูไพ่ไม่ดีดูนิดนึงนะครับก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับอันนี้พอ22ใบปั๊บคุณจะสังเกตได้ว่าไพ่ที่เหลือเนี่ยที่ทำได้ไหมครับกษัตริย์ นะครับไพ่กษัตริย์ราชินีอัศวินไพ่เด็กอย่างละ4อย่างเงี้ยจับแก๊กง่ายมากคุณสังเกตนะครับ ไม้นะครับสัตว์ถือไม้ถือถ้วยถือเหรียญถือดาบราชินีถือไม้ถือถ้วยถือเหรียญถือดาบเอาซ้ำอีกว่าเฮ้ยง่าย อัศวินถือไม้ถือถ้วยถือเหรียญถือดาบเด็กประชาชนถือไม้ถือถ้วยถือเหรียญถือดาบอ้าวอย่างนี้หมูสิ ใช่ป่ะภาพซ้ำแล้วอย่างนี้ฉันพยากรณ์ได้ดูนะครับถามว่าไพ่นี้มาจากไหนก็มาจากไพ่22ใบครับอันนี้แหละครับกษัตริย์ใช่ไหมครับแล้วไพ่ใบนี้แหละครับ Emperor กษัตริย์ไหมก็แตกไปเป็น4ตัวนี้ เห็นไหมฮะว่าไพ่มันแตกกันออกมาได้นะครับไพ่ราชินีก็แตกมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ มีราชินีหลายองค์นะฮะตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ยังได้อีกนะครับไพ่อัศวินก็มาจากภาพนี้ครับ อัศวิน นี่ครับคุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมอัศวินที่ รบชนะแล้วนะครับงั้นตรงนี้ก็แต่ตรงนี้ยังทำงานอยู่ไพ่ประชาชนก็คือคนทั่วไปนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ ยังไม่สุดท้ายก็อันนี้นะครับคุณดูนะครับไพ่เมื่อกี้ที่ผมพูดบอกว่ามีพอหลังจากที่เป็นไพ่กษัตริย์ราชินีอัศวินเด็ก4ใบปั๊บ ก็เป็นไพ่ตระกูล1แล้ว1ไม้1ถ้วย1เหรียญ1ดาบเอ้าซ้ำอีก4ใบอีกต่อ2ไม้2ถ้วย2เหรียญ2ดาบจน3ไม้3ถ้วย3เหรียญ3ดาบ4ไม้5ไม้6 7 8 9 10แต่คุณสังเกตว่าหลังจากที่มี1ไม้1ถ้วย1เหรียญ1ดาบนั่นน่ะจะมีอยู่ๆก็มีมือโผล่ขึ้นมา มีมือเดียวแล้วก็โผล่ขึ้นมาอยู่บนก้อนเมฆแล้วก็บอกอ่ะเธอเอาไม้ไปเธอเอางานไปอ่ะเธอเอาถ้วยไปเธอจะเจอคนรักดีๆเอาต่อไปเอาเธอเอาดาบไปเธอไปต่อสู้แล้วเธอต้องชนะนะ พอหลังจากไพ่ตระกูล1ปุ๊บ เป็นไพ่ตระกูล2เนี่ย จิตรกรคืออาจารย์พาเมล่าจะทำให้ดูมีความลึกหรือสวยงามคือหลังจากนั้นก็จะมีภาพเยอะแยะยุ่งยากเห็นไหมครับจะมีภาพคนสัตว์สิ่งของนะครับแต่เราก็ไม่พลาดการพยากรณ์ นิดเดียวนะครับ เตรียมมาเยอะนะครับแต่วันนี้เวลาน้อยดูนิดนึงนะครับผมเอาแก๊กให้ท่านกลับไปนั่งดู ผมก็มาขยายว่าไพ่เมื่อกี้เนี่ยครับ นะครับ กลับไปที่ภาพนี้ คุณดูนะครับ4ใบบน1 2 3 4ผมขออนุญาตขยายเป็น1 2 3 4ทุกอย่างเหมือนเดิม ผมจินตนาการว่าอ้าวแล้วเวลาเรียนไพ่24แล้วจะพยากรณ์ได้ไงอาจารย์อาจารย์เก่งคนเดียวไม่ได้เก่งแต่อาจารย์จะบอกให้คุณฟังไพ่ดีไม่ดีดูตรงนี้ครับ ชายเจ้าสำราญผมก็เลยนั่งคิดครับขับรถมาเมื่อกี้นะครับวันนี้ไฟเขียวตลอดเลยผมมาถึง7 โมงกว่า ไฟเขียวนี่แสดงว่าผ่านตลอดใช่ไหมฮะรัฐบาลไฟเขียวให้คนสูงอายุได้600 บาทไฟเขียวแสดงว่าท่านอนุมัติงบประมาณ ไฟแดงแสดงว่าไม่ได้ติดขัดใช่ไหมฮะไฟเหลืองลังเล50-50เอ๊ะจะจอดดีไหมหรือว่าจะขับไปผมเลยใช้สีแปะบนไพ่นะครับในการสอนนะครับที่สมาคมผมสอนวิชาไพ่24 7ตัว4ฐาน นะครับแล้วก็ลายมือ นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ ชอบไพ่ยิปซีก็เลยรับหน้าที่สอนไพ่ยิปซีครับดูนะครับไพ่ใบนี้ดีไม่ดีไม่รู้ผมก็เลยใช้สีแดงติดอันนี้ผมเอาสีมาติดเองนะ เนี่ยสีแดงสีเขียวสีแดงแสดงว่าไม่ได้ โอเคนะครับเหลืออีก1 นาที ไพ่ คุณจะรู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าชายเจ้าสำราญ ผู้วิเศษหรือจะเป็น เจ้าหญิงนะครับใต้พิภพหรือราชินีใต้พิภพก็ตามผมใช้ 50-50 สีแดงแปลว่าไม่ได้สีเขียวแปลว่าได้ไฟเขียวไฟเหลือง 50-50 ต่อไปดูนะครับ ชุดที่2เตรียมนะครับเขียวเขียวเห็นไหมฮะแสดงว่าได้ คำถาม อาจารย์ขา ถ้าหนูเนี่ย จะสอบไปต่างประเทศได้ไหมคะ หยิบได้ไพ่ใบเดียวเลยโดยที่ไม่ต้องเปิดไพ่ใบอื่นหยิบลงมาปุ๊บถามว่าได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ทำไมได้เพราะผมเอาสีเขียวติดไว้ ต่อไปนิดนึงนะครับเสร็จแล้วครับ
ถึงใกล้แล้วค่ะ
โอเคครับได้แล้วครับงั้นตรงนี้ก็เตรียมมาเยอะนะครับอันนี้ก็เลยให้ท่านดูว่าคุณจะสังเกตสีเขียวแดงเหลืองนะครับแล้วก็วิธีการวางไพ่เดี๋ยวก็ไปติดตามกันในที่สมาคมแล้วกันนะครับพอดีสื่อถ้าเตรียมมาเยอะนะครับก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเกินเวลาไปนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับตั้งใจที่อยากจะให้ท่านทราบว่าหมอดูนั้นง่ายนิดเดียวถ้าท่านสนใจสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ ค่ะเรายังมีวิชาแบบหัวกะทิแล้วก็ คนละเด็ด เม็ด ค่ะเรายังมีแบบเทคนิคนะคะเยอะแยะมากมายนะคะจากหลายวิชาสาขานะคะ อันนี้คือนิดๆนะคะท่านยังไม่ได้บรรยายแบบเยอะนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยาก ฟังหรือว่าให้รู้ทะลุแจ้งจริงๆต้องไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ และลำดับต่อไปนี้นะคะ มาฟังจาก ท่านอาจารย์ จากสมาคมนะคะทั้งสองท่านท่านเป็นผู้มีความรู้มากด้วยความสามารถเป็นที่รู้จักกว้างขวาง ระดับประเทศนะคะ ท่านคร่ำหวอดในวงการโหราศาสตร์และ ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของนักโหราศาสตร์ทุกท่านโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์อนงนาถภูดิษฐาเลิศและท่านอาจารย์เกื้ออุษาจารุรังสรรค์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอประทานโทษนะคะขอความกรุณาจากท่านวิทยากรทุกท่านนะคะได้โปรดควบคุมเวลานะคะคนละ10 นาทีแล้วก็ทุกท่านกรุณามองไปที่ประตูตรงนี้นะคะจะมี อาจารย์ทั้งสองท่านคอยจับเวลาไว้นะคะ ขอเชิญอาจารย์ค่ะ
สวัสดีท่านประธานและมวลเหล่าสมาชิกของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติทุกท่านนะคะ วันนี้เราเข้าเรื่องเลยนะคะ เวลาน้อยค่ะ ตัวนันเองเนี่ยนันสอนวิชาโหราศาสตร์โดย เลขเจ็ดตัวสี่ฐานแนวทางของอาจารย์นภาวรบุตรนะคะ ซึ่งวันนี้จะเอา เทคนิคในเรื่องเกี่ยวกับพันธุนะคะ ซึ่งคิดว่าในนิยามพันธุเนี่ยทุกวิชาก็คงต้องใช้เหมือนกันนะคะ ตั้งแผนผังของ7ตัว4ฐานขึ้นมา นิยามพันธุจะอยู่แถวที่2นะคะ จะมีตัวอักษร เลขไทยเลข1นะคะ พันธุเลข1 2 3 4 5 6 7นะคะ ใน7ตัว4ฐานนั้นก็สามารถที่จะดูในเรื่องชัยภูมิต่างๆได้เช่นกัน หากใครมีนิยามพันธุเป็นเลข1เราทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเลข1เป็นแสงนะคะ เป็นความสว่าง นะคะ เป็นความเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะ ในนิยามพันธุ จะเห็นว่าบ้านหลังนั้นจะดูเด่นเป็นสง่านะคะ ในบางตำรานะคะจะแทบทุกตำราผู้ผิดค่ะขอโทษ ทุกตำราจะบอกว่าดาวอาทิตย์เปรียบเป็นพระราชานะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นบ้านพวกเราเราล่ะคะ เป็นบ้านเราไม่ได้เป็นวัง ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านเป็นบ้านทั่วๆไปจะเป็นอย่างไร ถ้าหากมีดาวอาทิตย์เป็นพันธุนะคะ การจัดชัยภูมิในเรื่องบ้าน เราก็ควรจะต้องวางบ้านนะคะ ภายในบ้าน ในเรื่องเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ ควรจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับแสงไฟ หากไฟในบ้านดวงใดเสีย ก็ควรจะต้องรีบเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถ้าดาวอาทิตย์เป็นพันธุแล้วบ้านมืดเนี่ยจะทำให้อับโชค หน้าบ้านก็ควรจะต้องมีนะคะ ดวงไฟ เปิดไฟกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆ ดาวอาทิตย์บางคนจะบอกว่าเสริมในเรื่องโต๊ะทำงานถ้าจะให้เด็ก ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของนกนะคะ ของไก่ ก็อาจจะมีการวางนกวางไก่นะคะ ที่โต๊ะทำงาน เพื่อเป็นการเสริม หรือบางทีจะใช้ดาวที่เป็นตัวแทนของสีแดง นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นรูปภาพดอกไม้สีแดงนะคะ ติดข้างฝาเพื่อเสริมบารมีเสริมโชคลาภการเงินการงานต่างๆนะคะ ในนิยามพันธุนะคะ ต่อไป พันธุเป็นดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวเปรียบเป็นราชินี นะคะ เปรียบพระจันทร์สร้างจากนางฟ้า พระจันทร์เป็นดาวอ่อนนุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านหลังนี้นะคะ ก็มักจะทำให้มีอุปกรณ์เกี่ยวกับ เย็บปักถักร้อยนะคะ คนในบ้านอาจจะชอบที่เกี่ยวกับการ บริการดูแลใส่ใจ ในเรื่องเกี่ยวกับด้านของอาหารการกินนะคะ ดาวจันทร์จะเป็นอย่างนั้น ส่วนในด้านของด้านดีของดาวจันทร์นะคะ หากมีดาวจันทร์เป็นพันธุแล้วเนี่ย วิธีการเสริมก็คือควรจะต้องมีนะคะ การจัด วางบ้านนะคะในด้านเกี่ยวกับ เสริมด้านเกี่ยวกับ รูปภาพดอกไม้แต่ว่าดาวจันทร์เนี่ยเราจะเน้นดอกไม้ที่ออกหลากสีนะคะให้ดูเป็นสีหวานๆนะคะและก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้นะคะให้ดูสะอาด นะคะให้ดูสวยอยู่เสมอ ในดาวจันทร์นะคะส่วนในเรื่องของ ด้านน้ำเช่นเราจะเน้นว่าถ้าหากเรามีเรื่องการทำอาหาร การทานต่างๆในเกี่ยวกับซิงค์น้ำเราไม่ควรจะวางจานชามค้างคืนนะคะจะทำให้อับโชคได้นะคะ ต่อไปพันธุดาวอังคารนะคะดาวอังคารเปรียบเป็นดาวบาปเคราะห์ที่มีความคมความแหลมใช่ไหมคะดาวอังคารจะเป็นในบ้านทั่วๆไปถ้าหากว่าเขาสร้างบ้านเองครูจะบอกว่ามักเป็นบ้านมี เนื้อที่ไม่เท่ากัน อาจจะมีบ้านเป็นสามเหลี่ยมเป็นมุมเฉียงนะคะปัจจุบันเราจะเห็นบ้านเนี่ยเป็นบ้านสร้างเป็นทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเดี่ยวซะเยอะ ดาวอังคารในนิยามพันธุจะไปเกิดในประเด็นของการสร้างบ้านในลักษณะของ มีการทำระดับการเล่นระดับนะคะก็จะถือว่าเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารเปรียบเป็นของแหลมของคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเก็บวางอาวุธมีดนะคะอุปกรณ์ทำครัวต่างๆให้ดีนะคะต่อไปดาวพุธนะคะพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะคะเพราะฉะนั้นพระพุธเนี่ยก็ควรจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของท่อน้ำทางระบายน้ำอย่าให้เน่าเหม็นพระพุธเป็นตัวแทนของนาฬิกาพระพุธก็ควรจะต้องวางคอยดูแลนาฬิกาอย่าให้นาฬิกาดับถ้านาฬิกาถ่านหมดก็ต้องรีบเปลี่ยนนะคะค่ะต่อไปดาวพฤหัสจะให้อาจารย์อุตสานะคะค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เอื้ออุตสาจารุรังสรรค์นะคะ สอน7ตัว4ฐานไพ่โหราศาสตร์นะคะ แล้วก็เลขศาสตร์ ตัวพันธุเป็นเลข5เห็นไหมคะ พันธุเป็นเลข5เราเรียนแล้วว่าพันธุเลข5สร้างจากพระฤาษีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพระฤาษี บ้านเลข5ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกที่นะคะ แล้วเจ้าที่บ้านนี้แรงต้องหมั่นไหว้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นรูปบ้านจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะพฤหัสจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ นะคะ ดาวศุกร์เป็นของสวยงามถูกไหมคะ ดาวศุกร์เราทายเรื่องความรักการเงิน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์นะคะ ของสวยงามธรรมชาติ ใครอยากมีเงินเยอะนะคะ บ้านนี้ต้องหอม ต้องสวยนะคะ ต้องสะอาด ไหว้พระเสร็จฉีด air pressure หน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ เราถูกโฉลกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัวดาวศุกร์ นะคะ ตัวดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องน้ำเหมือนกันนะคะ ต้องอย่าให้น้ำสกปรกนะคะ นะคะดาวศุกร์ นะคะตัวดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยเวลาสอนนะคะอาจารย์นงนาถผู้เป็นอาจารย์ท่านจะบอกว่าดาวเสาร์สอนสนุกมากนะคะข้อที่1โทษทุกภัยทายเสาบ้านต้องไม่รกนะคะบ้านต้องไม่สกปรกจานชามอย่าหมกถังขยะอย่าวางหน้าบ้านนะคะต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้ก็อย่าให้สูงเกินหลังคาบ้านนะคะตัวดาวเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นตัวดาวเสาร์หน้าบ้านนะคะเสาคืออะไรยาวๆนะคะหน้าบ้านมีเสาไฟฟ้าไหมหรือมีทางด่วนเสาคืออะไรยาวๆไอ้ตัวยาวๆมันเข้าบ้านเราเยอะไหมนะคะที่บ้านเนี่ยเป็นเลข27นะคะพอแขวนเสื้อทีไรอ้าวงูมาลอกคราบนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเลขที่มี7ต้องระวังพวกนี้ข้อที่1นะคะไอ้ตัวยาวๆนะคะมันจะเข้าบ้านเราบ่อยนะคะแล้วบ้านต้องไม่สกปรกอย่าปลูกต้นไม้บังหน้าบ้านนะคะ นะคะ นะคะ
วันนี้ก็คงจะเท่านี้นะคะ เวลาจำกัดขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านค่ะค่ะไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะคะเรื่อง7ตัว4ฐานนะคะท่านมีความ ชำนาญและก็ เป็นที่เลื่องลือนะคะในประเทศไทยนี้นะคะ ค่ะและโอกาสต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญ ท่านอาจารย์พรสุขนะคะ ได้เกียรติเป็นวิทยากรค่ะ
ครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือต่อเลยนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์พิสิทธิ์จิระวานิชไพศาลครับ นะครับต่อไปจะวิชา หัตถศาสตร์ลายมือครับ ขอเรียนเชิญครับ
สองท่านนี้นะคะคร่ำหวอดในวงการโหราศาสตร์นะคะท่านอยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมา นับหลายสิบนะคะนับ30หรือเปล่าคะอาจารย์ ค่ะนับ20 ปีนะคะ ขอเชิญค่ะอาจารย์
วันนี้นะคะ เราจะไม่มีรูปภาพนะคะ เราจะใช้มือจริงของท่านที่ ฟังอยู่นะคะ ค่ะ คือลายมือเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะอาจารย์นะ เพราะว่า
ก็ผมขอถามก่อนว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมีใครไม่ใช้มือบ้าง ช่วยบอกหน่อยว่ามีใครไม่ได้ใช้มือบ้างตั้งแต่เช้ามา เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามือเนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานอันดับแรกของมนุษย์ตั้งแต่เกิด ที่ใช้สัมผัส แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองหรือพัฒนาทางด้านต่างๆไม่ว่าทางด้านร่างกายจิตใจหรือทางด้านอารมณ์
ใช่ค่ะคือมือเนี่ยนะคะเป็นเขาเรียกว่ามือสารพัดประโยชน์ นะคะเราจะได้ดี หรือจะเสียอะไรก็เกิดจากมือนี่แหละค่ะ
ใช่ ก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็ต้องเกิดจากมือก่อน นะครับ
แล้วลายมือเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าลายในมือเนี่ยจะมีเส้นต่างๆอยู่ในมือเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
นะคะ แต่ดิฉันเนี่ยจะหยิบเส้นที่สำคัญมานะคะ
วันนี้ไม่มีตัวอย่างมา
ไม่มีตัวอย่างไม่ มือของท่านได้นะคะคนท่านที่มาศึกษาวิชาโหราศาสตร์ หรือศาสตร์ทุกชนิดนะที่อยู่ในโหราศาสตร์เช่นลายมือเลขตัว
ครับผม
ไล่ให้ ท่านต้องมีเครื่องหมายในมือ ท่านลองดูมือของท่านนะคะท่านมีเครื่องหมายคูณไหมคะ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจซึ่งอยู่ตรงกลางมือใต้นิ้วกลาง แนวนิ้วกลางนั่นคือเขาเรียกเส้น sixth sense นะคะหรือ middle cross ค่ะ
ใช่ครับ
ท่านจะพยากรณ์ได้แม่นยำเพราะท่านมีลางสังหรณ์ในตัวเองนะคะหรือท่านที่มีเนินพระหัตถ์ หมายถึงเนินที่อยู่ใต้นิ้วชี้นูนๆขึ้นมาเนี่ยค่ะท่านมักจะเก่งโหราศาสตร์ ศาสตร์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นลายมือเลขเจ็บตัว
ครับผม
นะ หรือโหราศาสตร์ทุกอย่างนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ลายมือนั้น สำคัญยังไงนะคะ คนที่เกิดมาจะรวยจะจนนะคะ ลายมือเนี่ยค่ะจะแสดงให้เห็นนะคะอย่างสมมติคนที่เกิดมารวยนะคะเนินทุกเนินเนี่ยจะเต็มเลยเนินนั่นคือเนื้อนูนที่อยู่ใต้นิ้วต่างๆนะคะ
ครับผม
ท่านดูมือของท่านได้นะคะ แล้วก็ แต่ถ้าเผื่อว่า รวยด้วยสติปัญญาให้ดูเนินพระหัตถ์ นะคะและเนินสุขจะนูนและได้รูปทรงนั่นคือรวยด้วยสติปัญญา นะคะ สติปัญญานี่มาจากไหนก็มาจากโหราศาสตร์นั่นเอง
ครับ
ศาสตร์ทุกชนิดเพราะเนินพระหัตถ์นูนสวยเต็ม ท่านก็สามารถจะรวยได้ นะคะไม่จำเป็นต้องมีเส้นวาสนาก็ได้นะคะเห็นได้ดูมาหลายคนหลายมือเลยอะ
ถ้าวัฒนาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันแสดงถึงคนนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยต้องหางานทำต้องต่อสู้ดิ้นรนนะ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดดูมือของท่านนะคะเนินที่อยู่ใต้นิ้วชี้เขาเรียกเนินพระหัตถ์คือเนินโหราศาสตร์ค่ะ เรียนคิดว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ยเนินคงจะสวยทุกคนนะคะ
ก็ในที่นี้ก็ครูบาอาจารย์ไงฮะเนินพฤหัสนี่เป็นเนินคือถ้าเทียบเลขแล้วก็คือเลข5หรือเนินพฤหัสมันก็คือเลข5คือเนินของครูบาอาจารย์ผู้ใฝ่รู้ผู้ศึกษาทะเยอทะยานอะไรอย่างนี้ทำให้มีความสามารถรอบรู้ในด้านของ ครูบาอาจารย์ ต้องเนินพฤหัสต้องเด่นต้องสวยงาม นะครับแล้วนิ้วชี้เนี่ยมันควรจะยาว เสมอนิ้วนาง อย่างนี้ก็ทำให้เขามีความเชื่อมั่นตัวเองยิ่งขึ้น
ท่านลองยกมือขึ้นดูนะคะ ท่านดูที่เขาว่านิ้วก้อยท่านเนี่ยเป็นยังไง ถ้านิ้วก้อยสั้นและคด ท่านจะเป็นคนที่ฉลาดมีมุกตลก นะคะเนี่ยเราดูง่ายๆค่ะ ไม่ต้องดูอะไรมากนะฮะมือนะคะ แล้วถ้านิ้วนางท่าน ยาวกว่านิ้วชี้ ท่านลองดูมือของท่านนะคะ คนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้เนี่ยเป็นมือที่ลุย ลุยลุย และถ้าเสี่ยงนี่จะเสี่ยงเต็มที่เลย ชิบหายไม่ว่าต้องการชื่อเสียง ถ้าจะเลี้ยงดูใครสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ คือนิ้วนางถ้ายาวกว่านิ้วหัวนิ้วชี้หรือเสมอนิ้วกลางพวกนี้มักอยาก หาวิธีหาเงินแบบง่ายๆคือด้วยการอาจจะด้วยการเรื่องการของการเสี่ยงการพนันเพื่อให้ได้มา
ใช่
ไม่ยากคือนิ้วนางเรารู้อยู่แล้วนิ้วทั้งหมด5นิ้วยังคุณสมบัติมันยังแตกต่างกันเลยนิ้วหัวแม่มือมันก็อีกแบบนึงนิ้วนางเป็นนิ้วที่สบายที่สุดในจำนวน5นิ้วไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ก็มีแหวนมีอะไรใส่อยู่ตลอด นะนิ้วหัวแม่มือเป็นนิ้วที่ลำบากที่สุดเพราะไม่มีใครหรอกที่ไม่ใช้นิ้วหัวแม่มือเลยในวันหนึ่งวันหนึ่งคุณนิ้วทั้งหมดคุณต้องอาศัยนิ้วหัวแม่มือแต่นิ้วมีใครใส่แหวนที่นิ้วหัวแม่มือบ้าง ส่วนใหญ่นะส่วนน้อยอาจจะมีบ้างนิดหน่อย
ถ้ามือเนี่ยนะคะ นิ้วต่างๆเนี่ย ไม่เท่ากัน เช่นบางนิ้วบางหัวมืออาจใหญ่ นิ้วชี้อาจจะปลายแหลมนะคะ
ใช่ครับ
นิ้วกลางอาจจะทู่นะคะ ปลายทู่ปลายตัด
ก็
นะคะ หรือนิ้วก้อยจะคดเนี่ย มือทั้งหมดเขาเรียกมือทรงผสมนะคะ เนี่ยท่านจะเป็นคนที่รอบรู้มาก
ใช่ครับ
รู้ไปหมดเลยแม้แต่มดมีเหม็น
ครับ
เพราะว่ารู้ไปทุกเรื่องค่ะ แต่รู้ไม่ลึก
ครับ
นะคะ รู้ไม่ลึกก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีบริวารที่มีมือทรงผสมเนี่ย เราต้องรู้จักใช้เขาให้เป็น
ก็ส่วนใหญ่มันผสมส่วนใหญ่ คือมันไม่มีนิ้วใครโดดเด่นอย่างเดียวในจำนวน5นิ้วมันผสมทั้งเรียวแหลมทั้งสี่เหลี่ยมแล้วก็ ทู่อะไรแบบนั้นมันไม่มีเหมือนกันสักนิ้วเลย แต่การศึกษาลายมือเนี่ยมันทุกคนเนี่ยหมายถึงถ้าการศึกษาลายมือให้ง่ายเนี่ยมันทุกคนมันต้องเริ่มจากเขาเรียกเนินเส้นสีผิว คุณต้องรู้ความหมายของเนินทุกเนินคุณต้องรู้ความหมายของเส้นดูให้ออกว่าเส้นไหนไปไหนเส้นร้ายมันทำลายเส้นดีเป็นยังไง แล้วก็สีของมือสีมันเป็นจุดที่ชี้ความแม่นยำของฝ่ามือ แล้วก็ผิวมือมันจะย้ำความแม่นยำคุณดูดิในมือคนเรานี่มันมีผิวหยาบผิวละเอียดผิวลื่นผิวมันมันจะแสดงออกมาให้เห็นหมดนะครับ
นอกจากเราจะดูเรื่องผิวมือแล้วนะคะ ดิฉันได้คิดค้นขึ้นมาว่าหนังมือของคน หนังของหลังมือนะคะ มีความหมายและมีความสำคัญต่อเจ้าของมือมาก
ครับ
อย่างเช่นท่านดูหลังมือท่านนะคะ ถ้าหลังมือท่านมีเส้นโป่งๆขึ้นมา เขาเรียกว่าหนังไก่ หนังไก่เนี่ยจะเป็นคนที่ลำบากต้องหากินคุ้ยเขี่ยเหมือนไก่ใช่ไหมคะ ถ้าหลังมือท่านนะคะ เป็น สี เหลือบๆคล้ายๆหนังงูค่ะ เหมือนกับเกล็ดงู
ครับ
อันนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเก็บกด ไม่อาฆาตพยาบาทกูจองเวร <laughs> นี่นะคะ
แบบงูใช่ไหม
แบบงูค่ะ คือเขาไม่ทำอะไรใคร
อย่างนี้ต้องตีให้ตายใช่ไหมครับ
<laughs> นี่นะคะ หนังงู ต่อไป ก็
เรื่องของ
เป็นหนังช้างนะคะ หนังช้างเนี่ยท่านดูหลังมือของท่านนะคะ ถ้ามันวนๆเป็นเส้นวนๆเนื้อมือวนๆเนี่ย หลังมือนะคะ แสดงว่าท่านเป็นคนที่อึด แล้วก็ สู้ทุกอย่าง ทำงานไม่บ่นไม่พูดมาก
ครับ
นี่คือหนังช้างต้องลำบาก
อดทนหน่อย
ลำบากหน่อยอดทนนะคะ หนังไก่หนังงูหนังช้าง ทีนี้เราก็มาดูหนังมือท่านคนใดที่เนียนแล้วได้รูปสวยไม่มีเส้นปูดเลย มีไหมคะ ท่านลองดูหนังมือท่านนะคะ หลังมือ ที่เนียนสวยไม่